หน้าช่างแต่งหน้าอยู่ไหน ไว้หน่อยไว้หน่อย
โอ้โห
อ้าว โอ้โห
สร้างแต่งหน้าจะเนี่ยมันคือเป็ดไม่ลูกอ่อนเนี่ย
<laughs> มันไม่ใช่เป็ดแม่ลูกอ่อน
ไม่หยังสั่น
นี่นะหมาพุดเดิ้ลน่ะ
อันนี้ก็ยางจังสี่จะดิ
ไม่รู้หรือไงเขาใส่เกือบส้นหย่อง
เกือบสนยอง
ค่ะ
นี่บอกเขาว่าเกือบแตะแพทย์สนยอง
อ๋อ
คือมองบ่เห็น
มันล่องหนค่ะ
โอ้รุ่นล่องหนก็มีปาดนม
เป็นยังไงครับเสียงอีสานครับ
อะไร
ช่างแต่งหน้าเสียงอีสานชื่ออะไรนะ
เล็กนมโต
เล็กนมโต
<laughs> เล็กนมโตแต่ของเรียงอิหร่านเราครับ
จื้นนมโต้น
<laughs> ทานโทษครับอันนมเบอร์เรอร์เนี่ยเอาอะไรเสริม
เนี่ยเหรอ
ใช่
ซิลิโคน
พ่อ
คนขับ
<laughs> แต่เสียงเรียงอิหร่านเรา
สิริตมพ่อ
สิริตม
เสียงอีสานเฮ็ดหยังเฮ็ดน้ำเบิดเนาะครับ
ห่วยแต่มันก็ลุยปากคุณแล้วล่ะ
นี่
เศร้า
เอาเอาใกล้ๆกันบ้างนะนมมันมันจะให้จีเขากัน
แข่งไหมคะแข่งหนุ่มไหมขอ
อ้าว
เอออานมแล้วไปเลยดีขอ
เออ
มั่นใจเนาะเดินน่ะ
มั่นใจค่ะไม่มีปัญหา
มานี่อย่าไปโต้แย้งเขา
โอ้ย เอาเป็นยังเป็นยังระบาดเนี่ย
โอ้ย อีปอบมึงเอ้ย สกโลกทนร้อนนะมึงแล้วจะไม่ได้แต่งหน้าให้หัวหน้ากูดอก
ทุกคนย่อมพลาด
นั่น
เกือบส้นหย่องสันส้นหัก
โอ้
มึงมึงรู้หรือยังนี่
อะไร
มึงรู้หรือยังว่ามึงจะแต่งหน้าให้ใคร
แต่งให้โฆษกเหรือคะ
แต่งให้กูพี่แต่งให้กูพี่
มากอกกูนี่ มาขอบใจ
ใช่
โอ้ย
ใช่คนเหรอ
กูเริ่มจะบุ
มานี่เลย
บด
ไปไหน
สามัคคีกันเนาะข้าเจ้าแม่
เออ มองยางที่หัวหน้าดิ
แล้วจะทำยังไงล่ะคะต่อไป
นั่งแต่งหน้าเลยนั่งแต่งหน้าเลย
ขอบคุณค่ะ
เออนั่งมึงนั่งลง
เสียเวลานั่งแต่งหน้าเลย
แต่งให้หล่อๆนะมึง นั่น อีปอบมึงเอ้ย มันไม่ใช่มึงนั่งให้หัวหน้ากูนี่ไปนั่ง
อ้าวไหนบอกว่าให้นั่งแต่งหน้าไง
มึงนี่ไม่รู้จักที่สูงที่ต่ำเลยดิ
โอ้ ยนี่แหละที่สูงนั่นที่ต่ำ
เดี๋ยวกูก็ว่าอยู่กูเป็นหัวหน้ากูเป็นยังก็อยู่ตามแท้กูก็ว่าอยู่
โอ้
กูนายที่อยู่สุดมึงมึงมึงแต่งหากูให้กูนั่งเก้าอี้ มึงเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
อีเสกเวก
อ่ะขึ้นมานั่ง
กูเริ่มไม่ถูก
อ่ะนั่ง
กูเริ่มไม่ถูกท่าที่นี่แล้วเด้อ ติดต่อมายังไงวะ
สุดยอดในจังหวัดสกล
แล้ว ต่อไม่ได้นะ
อ้าว
โอ้ย
มันไม่ใช่รถไต่ถังนะเว้ย
กูทองกูนะ
ไม่ยังล่ะ
ไม่ยัง
อะไร
เอ็นทองกูคืน
ลุกก่อน มันไม่ถนัดลุกก่อน
อะไร
อ่ะนั่ง
เออ
โอ้
ผมก็เป็นหัวหน้าหน่อยดิยังไม่คายหน้าเขาเลย
มันสูงเกินไป
ว้าว
โอ้
โอ้ทันสมัยเว้ย
ว้าว
โอ้หลายระบบเนาะครับ
เออ
ไอ้แต่แต่ว่านะกูบอกให้นะกูเริ่มมาถึงถาดอีนี่เลย
ฮะ เอามันมันสุดยอดในจังหวัดสกลละเด้ช่างคนเนี่ย
ในจังหวัดสกลเนี่ยนะ
นี่แหละ
เออ
เชื่อมันเถอะโอ้ย
มันมาผิดมันมาถือถาดกันเขาใจคนไม่
เอา
ถูกไม่ถูกก็ใจเย็นๆเดี๋ยวมัน
ถือถาดกันไง
จะให้แต่ง
เข้าใจ
โอ้
มันไม่ใช่เวลาที่จะมาคุยกันนะ
โอ้โห
คิดว่าฉันมีเวลาหรือไง
ช่าง
โอ้
อยู่นิ่งๆ
ที่
อย่าไปเถียงมันเด้อ
เอ้ยเออเข้าใจ
โอ้ย
เออ
จ้างมาจากบาทน้อนี่เนาะ
สิบบาท
มึงทำอะไรฮุบเข่าฮุบออก
ตรวจสอบว่ามันเหลือเยอะไหมดอก
โอ้ จะทำอะไรอ่ะ
จะทาปากให้
โอ้ย
เม้มปากดูสิ
โอ้ยกูคิดหอดแม่กูเดียวไป แม่จันเอ้ยอยู่ไหนเนาะ
โอ้ว่าน้าว่าลูกถูกสิ
ถูกง่าย
เอ็ดสุยัง
เนี่ยเบิกเงินคือเบิกง่ายแต่เนาะแม่กูเออเออ
เนี่ยมือเนี่ย มือน่ะอยู่เฉยๆอย่าซาวหน้าซาวหลัง
โอ้
เม้มปากกันรู้ไหมเม้มอ่ะเม้ม
ทำตามมันเถอะหัวหน้าอย่าไป
โอ้ย
อย่าติง
ขีน
มึงก็บอกให้กูเมมนี่ กูเริ่มแล้วกูเริ่มหงุดหงิดอีนี่อีกแล้วนะ
อะไรจะไปงุนงิดอะไรก็บอกแล้วว่ามือหนึ่งของสกล
โอ้ย
นึงกันนึงก็ เสียพนักงานคอนเสิร์ตท็อปไลน์ที่
โอ้โห
จะให้แต่งจะให้แต่งตอนไหน้ให้ถามอยู่นิ่งๆ
โอ ย
บอกแล้วว่าจะไปเถียงมัน
โอ้ย มันมันติดจ้างนาคืออีตอนกันจ้ะ
หาอะไร
เออยอกยังเงย
โอ้โห
สั่นให้สีมันเข้ากัน
ฮะ โอ้ผสมสีมาไม่ไม่ดีเลย
ค่ะ
ส่วนผสมมีอะไรบ้าง
มือปืน
โอ้ย
ตายแล้วหน้ากู
ยี่ถึงตาระปัดมันแข้งเหี่ยวใส่บ่เดียน
เดี๋ยวจะเขียนขอบปากให้
โอ้
ดูแล้วแหละรู้แล้วว่าคนนี้ไม่มีขอบปาก
โอ้
คนเราต้องมีขอบปาก
อืม
แล้วปากจะมีขอบ
โอ้
โอ้
มันโลกมันวนไปวนมาให้กูงงไป ปากจะมีขอบไม่ขอบปากอ่าอ่ายังไงก็เท่อะ
อยู่นิ่งๆเดี๋ยวก็ติมาเดี๋ยวก็ว่าร้านฉันเสียซื่อ
ล้าน
เออทานโทษครับช่าง
อะไร
อันชื่อร้านของช่างเนี่ยมันชื่อร้านอะไรครับ
อัปปีซารอน
กู กูว่าแล้ว
อปีซาลอน
มันตั้งอยู่ตรงไหนของจังหวัดสกล
สี่แยกไฟแดง
อ๋อ
อยู่ตรงกลางเลยนะ
มองตายง่าย
รถสั่งประต่ำมึงตายเนาะ
อ้าวรถมาเขาก็หอบของเข้าแกสิ
อืม
โอ้แต่ยังไว้นี่บอกปักหลักปักฐานอันมึงแต่งอะไรบ้างอ่ะอปีซาลอนเนี่ย
โอ้ย
ก็มีแต่งทรงผมมั่งทาหน้ามั่ง
อืม
รับถอนขนด้วย
อ๋อถอนขนจักรแล้เหรอ
คุณยังคนยังคนยัง
ตรงไหนมีขนกูถอนหมดนั่นแหละ
โอ้ย
เออ เชื่อมาเถอะ
โอ้ย
หัวหน้า
โคศกคะ
ครับ
ขอยืมบันไดหน่อยค่ะ
เอาว่าทำอะไร
จะลงไปเขียนขอบตาค่ะ
โอ้ย
มันลึกจริงๆ อุ้ย
เอา
อ้าว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไล่หยังอยู่นี่
ไล่ค้างคาวเนี่ย
ข้างข้าวอยู่ใส่
อยู่ในตาถ้ำเลย
อ๋อ
โอ้โห
เอ๊ะ
อะไรอะไรอะไรเป็นไรเป็นไร
ไม่หยัง
เซ
อะไรสิ
เซ
อีหยังสิ
เซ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 กูไล่หมา
อะไรสิ อะไร หมาอยู่ที่ไหน
อยู่ในปากมึงเลย
เสียใจไล่ยังไงมันก็ไม่ออก
ทำไมมันถึงไม่ออก
กูกลืนแหละ
อ๋อ
เอาอีปอบเนี่ยมึงไม่เอาหำมันออกเลยเหรอ
อืม
อะไรมันดีย่ำแตกปอก
สั่ง
อ๋อ
อยู่นิ่งๆนะอย่าหลับตา
มึง
เออ
มึงคงจะจบมาจากเกตสยองพุ่นเนาะ
อัน ผู้สาวสกลพระจีแต่งงานมาจ้างสร้างผู้นี้เด้อไปแต่งหน้าให้
โอ้ย
ไม่เอา
นิ่งๆ
เดี๋ยว
จะเขียนหมอดูให้
ไม่ยังหมอดู
คิ้วนั่นแหละ
อ๋อคือว่าคือ
โอ้
ยังไงจังว่าหมอดูกันเนี่ย
ว่าหมอดูอยู่
เอาถ้าไม่คิ้วอย่าเป็นหมอดูเลย
อืมอ๋อ
เอาอีกแล้วตีอีกแล้ว
เออ
เป็นยังไง
อุ้ยเก็บไว้กูขึ้นมาพ่อ ยังก็คิวอ่ะ
คิ้ว
คิดว่าดู
หมอดู เอานั่งดีๆ
โอ้ตายตายตาย
โอ้
โอ้
ขอโทษค่ะ
แกล้งกูนะ เร็วเร็วหน่อย
ค่ะค่ะค่ะ
กระชับกระเฉง
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อ่ะเร่งเวลาเรา
ทำไมอย่างนั้นวะ
คันบ่แล้วง่ายล่ะเสียงอีสานเขาสิแสดงได้ดิเนี่ย
สู้
อ้าวขอเวลาครับ
เร่ง
เขาปราณีตโอ้โหมันเล็ง
อย่าอย่า
มีการเร่ง
เป็นไง
โอ้โห
มันเล่งอยู่นี่เว้ย
การระยะพุ่นน่ะ
โอ้
การแต่งหน้า พุ่น ปันปันที่ปลูกเฮียนนี่น่ะ พุ่น
โอ้โห
แป๊บเดียวนะคะ
เออ
หล่อแล้วครับ
ว่าได้แล้วขั้นตอนยังหลายอยู่
มันเป็นหยังบ่บาดนี่ เอาโอ้ยจกดากซ้ำบาดเนี่ย
โอ้โห โอ้โหรักษามารยาทหน่อยครับช่าง
โอ้ย
โอ้โห
เสียหายวัด
โอ้โหกระเป๋าเครื่องแต่งหน้ามึงอยู่ตรงนั้นนี่
ค่ะ
ว่ามันเก่าพระเจ้าเอาแป้ง โอ้ อืม
จำไว้อย่าไปเถียงมัน
กำลังหาอุปกรณ์
หาอะไร
เอ้ยกูละ เอ้ยกูละหนหัวอีนี่เว้ย
หาอุปกรณ์การแต่ง
เถียงมันอีกแล้วเถียงมันอีกแล้ว
เออ
โอ้
โอ้โหที่ปัดหนามึงไปหาซื้อมาจากไหนวะ
อยู่ข้างทางเยอะแยะไป
โอ้ โอ้ เป็นแต่แล้วว่าละมือเนี่ย
เชื่อมัน
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
สิไปไสล่ะเนี่ย
ไปแต่งหน้าศพค่ะ
กูว่าแล้วอีปอบเนี่ยมันหากินอยู่กระสบ
โอ้
หัวหน้าให้ผมดูหน้าหน่อย สุดยอดเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมพี่น้อง แต่ยังไงเราก็ต้องเยี่ยมอยู่แล้วนะฮะอีกเสียงอีสาน
เออ อืม
ปาดบานิมาดแม่แต่งหน้าแล้วย่างมั่นใจเลยว่า
มันใจครับ
พูด
มันใจตลอดเวลา
โอ้ อัน ล่ำล่ำแม่ล่ำล่ำ
ไผสิล่ำ
อย่างลำเนาะ
เออเพิ่นขอฟังล่ำห้อยปัดน้ำห้องบ่ล่ำติ
แน่ล่ำจังไหนมันสิ
ขอขอขอห้อยปันนำกันลำสมัยลำให้เพิ่นฟังสมัย
บ่ว่าสั่นสิล่ำเรื่องใหม่ห้อยปานดำบ่ล่ำเพราะว่าแม่ยายดำละตายแหละกับแม่ยายผู้
ล่ำ โอ้ สมมุติ
โอ้
แม่ยายผู้ก็ตาย
อืม
เออ ไม่งี้ผู้
แม่ยายดำ
เออ
ไม่งี้ดำ
อืม
เออ
ผู้เล่นเป็นท้องไข่กระต่าย
ตาย
ตาย
ตายปีละคนยังว่าพี่น้อง
อืม
ปีหน้าคือสิเมนเมนู
ปากที่นั่น
ตากันละ
ขันแจ้งได้ละล่ำโลดห้อยปานดำหันน่ะขันล่ำได้
ลำใด
อีหลี
อี
มั่นใจเนาะ
เออ
แต่งให้รอบ่ดิ
ขนฝ้อยมันติดปาก มามาเยอะๆ
เสียงเสียงอีสานล่ำบ่ได้มอบหน้าที่ให้เรียกไอ้ล้านล่ำเลย